สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะครับโดยการเข้าไป ชมในช่องตามใจฉันนะครับแล้วก็เข้าไปดูใน playlist เก็บเหรียญดิจิตอลนะครับซึ่งเราได้ร่วม
คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ CPU Mining Project ของเราวันนี้ เดี๋ยวเราจะไป ทดลองขุดเหรียญอะไรกันเอ่ย ไปดูกันเลยดีกว่า เข้าไปที่ เว็บ UnMineable เลยนะครับเข้าไปเว็บ UnMineable ทีนี้ พอเข้าไปในหน้าเว็บของ UnMineable Pool แล้วเนี่ย เราไปดูที่ว่า pool ของเขาเนี่ยในเว็บของเขาเนี่ยมีเหรียญอะไรอีก Bitcoin ก็ทดลองแล้ว ETH ก็ทดลองแล้ว โอ้ทั้งคู่นี่ใช้ CPU ขุดไม่สำเร็จนะครับไม่สำเร็จแน่นะ Bitcoin เนี่ย ทีนี้อีกเหรียญหนึ่งที่ลองจาก Bitcoin จาก Ethereum ที่เป็นเหรียญที่ ติดหูติดตาของ นักเคลมนักขุดทั้งหลายก็จะเป็นนี่อันหนึ่งนี่ครับ นี่อีกเหรียญหนึ่ง นะฮะ ก็เป็นเหรียญที่อยู่ในระดับแนวหน้าเหมือนกันนะครับทุกคนคุ้นกันดีคุ้นชื่อกันดีนะครับเราลองเข้าไปดูเลย LTC เหรียญ LTC ที่ UnMineable นี่นะครับก็ ขุดได้ทั้ง GPU นะครับ ใช้การ์ดจอก็ได้ GPU ขุดได้ทั้งหมด GPU 3 อัลกอริทึม แล้วก็มี CPU ให้ 1 อัลกอริทึมก็คือ Random X อัลกอริทึมของ Random X เนี่ย สามารถขุด LTC ได้เขาก็ UnMineable ก็บอกว่าให้ไปโหลดโปรแกรม xmrig เราก็คลิกตรงนี้เลยนะครับไปโหลด xmrig ปั๊บ ดูซิว่า xmrig นี้จะให้ไปอยู่ไหนนะให้ไปอยู่ใน UnMineable Help Center อีกแล้ว UnMineable Help Center มันจะเป็นเวอร์ชันเก่านะครับเราต้องเข้าไปที่ GitHub นะครับ เราต้องเข้าไปที่ GitHub จึงจะถูก จึงจะได้โปรแกรมใหม่นี่เข้าไป GitHub เลยนี่ครับดาวน์โหลด mining เข้าไป GitHub เลยจนจะได้โปรแกรมรุ่นใหม่ล่าสุดเห็นไหมครับ นะครับ xmrig เวอร์ชันใหม่ล่าสุดคือ 6.17 เราก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับเลื่อนลงไปข้างล่าง นี่นะครับ เลื่อนไปตัวนี้นะครับ 6.17 Win 64 zip นี่ นะฮะแตะปั๊บ มันก็จะโหลดตรงนี้เลยนี่ครับเห็นไหมครับ มุมนี้มันก็จะเนี่ยขึ้นการโหลด แป๊บหนึ่งมันก็เสร็จเรียบร้อย นะฮะพอมันโหลดเสร็จเรียบร้อยปั๊บก็ คลิกตัวนี้ขึ้นมาเลยก็ได้นี่ครับคลิกตัวนี้ขึ้นมาเลยมันก็จะไปเปิดหน้า WinRAR นะครับ WinRAR โปรแกรมที่ใช้แตก zip เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยนะครับ เราก็แตะคลิกที่นี่เลย extract to นี่นะครับ คลิกปั๊บ extract ไปไหน extract ไป desktop เลยง่ายดีนี่ครับไปที่ desktop นี่นะครับ extract ไป desktop เสร็จปั๊บโอเคปั๊บเข้าไป อะไรต่อเอ่ย อ๋อ มันเคยโหลดไว้แล้วนะครับ มันก็จะถามว่าจะโหลดทับไหมนะครับ ทับก็ได้ไม่ทับก็ได้แล้วแต่นะครับ ถ้าเคยโหลดไว้แล้วเราก็ no ก็ได้นะครับนะหรือ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยโหลดมันก็จะปื๊ดไปได้เลย อันนี้เราเคยโหลดไว้แล้วก็เราก็ไม่ต้องทับนะครับ ปล่อยมันเลย นะครับ ก็โอเค เมื่อเราแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูซิมันอยู่ไหน อยู่นี่นะครับ xmrig อยู่นี่ เราก็ดับเบิลคลิก xmrig มาเลย นี่นะครับ แต่พอที่ xmrig มามันก็เหมือนเดิม เหมือนกับ การขุดเหรียญอื่น ๆ ที่ใช้ โปรแกรม xmrig นะครับ มันก็จะมีไฟล์โปรแกรมอยู่ล่างสุด แล้วก็จะมีbatfile มีไฟล์ config มาให้นะครับ เราก็ start นี่ไปดูไม่มีอะไรนะครับ start นี่ไปดูมันเป็นตัวอย่างสั้นๆนะให้เราสามารถที่ให้เราไปเติมฟังก์ชันตรงนี้เอาเองเนี่ยยาวๆนะให้เราไปเติมเอง นะฮะไม่เอาไม่เอานะครับ ยุ่งยาก เราไปดูที่ pool นะครับ เพราะเราจะขุดรวม pool นะครับ เราไปดูที่ pool mine เลยนะครับ pool mine edit ออกมาเลยนะก็จะมีตัวอย่างของ UnMineable มาให้ เราไม่ต้องไปอ่านนะไอ้คำอธิบายเนี่ยที่จริงถ้าใครเก่งอังกฤษก็อ่านได้นะครับ แต่ว่าแอดไม่อ่านแล้ว save เวลานะครับ เราก็มาดูบรรทัดนี้เลย อันนี้คือบรรทัดคำสั่งฟังก์ชันที่จะใช้งานจริง นี่นะครับ ก็จะมี pool เนี่ยมี เริ่มต้นด้วยโปรแกรม xmrig แล้วก็มาลบ o ก็คือ pool เราจะขุดที่ pool ไหนนะครับ ขุดที่ pool ไหน รวมถึงพอร์ตด้วย นะแล้วก็มาลบ u นี่ก็เป็น กระเป๋าของเรานะครับ กระเป๋าเหรียญของเรา กระเป๋า LTC ของเรานะครับ นะแล้วข้างท้ายก็จะมี password password เราไม่ใส่อะไรก็เป็น x นะครับ password ไม่มี นะ password เป็น x อ่ะทีนี้ของแอดทำไว้แล้วนะครับแอดทำไว้แล้ว เดี๋ยวไปดูที่แอดทำไว้ อันนี้เราก็ปิดไปก่อนนะครับ โปรแกรมขุดนี่ ปิดไปก่อนเลยนะครับ ปิดไปก่อนเลย ก็เรามาดู นี่ฮะอันนี้เป็น batfile ตัวอย่างนะครับ batfile ตัวอย่างของ pool mine นะครับ pool mine example เนี่ยนะครับ ของ UnMineable เขาทำไว้ให้เรา ทีนี้ถ้าเราจะทำเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนพวกนี้นะครับ อันนี้ไปดูที่แอดทำไว้แล้วนะครับ ดูนะครับ เทียบกันเลยนี่ แอดก็เอาตัวอย่างของเขามาเนี่ยนะครับ แล้วก็เราก็เอาไปใส่ pool เนี่ย แทนที่เราจะขุด pool ตรงนี้ เราก็เปลี่ยนเป็น pool ของเรานะฮะวิธีการเปลี่ยน pool ของเราก็คือเข้าไปที่ อันนี้เลยครับ อันนี้เลย อันนี้ไม่ใช้แล้วก็ทิ้งไปปิดทิ้งไปนะครับ เข้าไปที่หน้าเว็บ UnMineable ในหัวข้อเหรียญ LTC นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาคอลัมน์กลางนะครับ คอลัมน์กลาง คอลัมน์กลางเห็นไหมครับ นี่ นะฮะอันนี้ก็คือ พอร์ต นะครับพอร์ตของ UnMineable นะครับ เขาจะบอกเลยว่าใช้อัลกอริทึม Random X ที่ unmineable.com นะครับพอร์ต 3333 เราก็ก๊อปตัวนี้ไปเลย นี่ copy ไปเลยครับ copy เสร็จก็ ย่อไว้ก็เอาไปวางตรงนี้ วางตรงหลังลบ o นี่นะครับ วางหลังลบ o ปั๊บ paste ลงไปเลยเนี่ย เหมือนกันแล้วนะครับ เหมือนกันแล้วเนี่ยที่แอดทำก็ทำแบบนี้แหละ นะครับเนี่ยเหมือนกันแล้ว ต่อไปกระเป๋า ส่วนไอ้ลบ k นี่ไม่มีอะไรก็ปล่อยมาไว้อย่างนี้นะครับ กระเป๋านี่ครับไปเอากระเป๋า LTC มานี่กระเป๋าเนี่ย ของแอดเนี่ยเอา LTC จาก Binance Binance มันอยู่ในเครื่องมือถือ แอดก็เลย เอา Copy กระเป๋า Binance เนี่ยจากมือถือนะส่งเข้ามาในเมล นะครับ แล้วก็เมลนั้นก็มาเข้าที่เครื่อง computer เครื่องนี้นะครับที่ X ไอ Ryzen 7 5800X ก็จะได้นี่ Binance LTC มาแล้วนะครับ คลิกเลยปั๊บ นี่ฮะก็ได้กระเป๋ามาแล้ว กระเป๋า LTC จาก Binance มาแล้วนี่คลิกขวา Copy ไปนะครับ Copy เสร็จแล้วก็เอาไปวางในนี้ นี่นะฮะ วางตรงนี้เลย นี่ โอ้ยมันไปหมดเอาแค่นี้ นะครับ เอาแค่ขอบเขตกระเป๋าเท่านั้นนะครับ เอาแค่ขอบเขตกระเป๋าแล้วคลิกขวาแล้วก็ paste ปั๊บได้แล้วเหมือนกันแล้วนะครับ เห็นไหมครับ LTC กระเป๋ามาแล้วนะครับ โอ้แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนี่ เราอย่าลืมมันเราต้องบอกเหรียญด้วยนี่ไง อันนี้ไม่ใช้แล้วนะครับ ในคอลัมน์กลางเขาบอกเลยว่านี่ฮะเลื่อนในกรอบต่อไปนี่กรอบแรกนะครับ กรอบแรกก็เป็น แจ้งแลนแจ้งอัลกอริทึมแจ้งพอร์ต แล้วก็กรอบต่อไปนี่เป็นแจ้ง LTC address โดยที่เราจะต้องแจ้งตรงนี้นี่นะครับ วิธีการก็คือเราเอาตรงนี้ไป นี่ ก๊อปตรงนี้ไปเลยแอดข้ามไปนิดหนึ่ง นะฮะก๊อปตรงนี้ไปเอาไปวางตรงนี้ นี่นะครับ ไปวางตรงนี้เปิดปั๊บ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราถึงจะเอากระเป๋า LTC มาใส่ตรงนี้ แค่ตรงนี้นี่นะครับ กระเป๋า LTC เนี่ยเราก็ไปเอาที่เราใน Binance นะครับ ไปเอาใน Binance นะครับ ไปก๊อปใน Binance มา วิธีก๊อปคุณผู้ชมเพื่อนๆน่าจะทำได้แล้วนะครับ น่าจะรู้นะฮะ ก็แอดก็ขอข้ามไปเลยนะครับ เนี่ยแต่แอดเนี่ยเอาส่งผ่านอีเมลมานะครับ ผ่านอีเมลมาให้เครื่อง Zen 7 5800X นะครับ ก็ไปก๊อปมาตรงนี้ your address นี่นะครับ ก็เอามาใส่ตรงคำว่า your address ก็เหมือนกันแล้ว เห็นไหมครับ เหมือนกันแล้วนะครับ นี่ ส่วน worker name เนี่ยเราก็พิมพ์ลงไปเลย ตรงนี้ฮะ worker name เนี่ยพิมพ์ไปเลย อะไรก็ได้ฮะ ryzen Zen 7เนี่ย Z E N เห็นนะครับ โอ้เป็นภาษาอะไรไปแล้ว เอาเป็นภาษาอังกฤษครับ Z E N Zen 7เห็นไหมครับ พอพิมพ์ลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ส่วนฟังก์ชันข้างหลังเนี่ย อันนี้แอดไปศึกษามาได้ฟังก์ชันรายละเอียดมา เพราะแอดต้องการที่จะปรับ thread ในการขุด เอาแค่ 10 thread ถ้าเราไม่ปรับตรงนี้เราปล่อยไว้ตรงนี้ก็ขุดได้นะครับ นี่ก็ขุดได้แต่โอ้โห มันจะขุดหมด 100% เลย CPU ทำงาน 100% เลยนะฮะ Zen 7เนี่ยมี 16 thread มันก็จะขุดหมด 16 thread เลย 100% แต่ของแอดเนี่ยจะไม่ให้มันขุด 100% หนึ่งก็คือถนอมเครื่องนิดนึง แล้วก็เอา CPU ที่เหลือเนี่ยเอามาทำงานอย่างอื่นนะครับ เอามาทำงานอย่างอื่น เพราะฉะนั้นแอดก็เลยจะใส่ thread ไปแค่ 10 thread นะครับ ก็เป็นอันว่าอันล่างเนี่ยคุณผู้ชมกับเพื่อนๆที่เพิ่งจะไม่เคยมาขุดอยากลองขุด LTC กับ UnMineable ก็ก๊อปตัวนี้ไปได้เลยนะครับ พิมพ์ตามไปเลย พิมพ์ตามนี้ไปเลยนะครับ พิมพ์ตามนี้ไปได้เลย ก็โอเคครับ วิธีการที่จะได้ไฟล์ bat นะครับ หรือ batfile คำสั่งเนี่ยก็จะได้ตามนี้นะครับเนี่ยนะครับ พิมพ์ลอกไปตามนี้เลยนะครับ thread จะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ถ้าผู้ชมกับเพื่อนๆเป็นเครื่อง computer ที่มีกี่ thread อะทั่วมันมี 4 core อย่างเงี้ยครับ 4 core 8 thread เนี่ยก็จะใส่ 6 thread อะไรก็ได้ ก็ใส่เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ไป เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ไปนะครับ ก็โอเคนะฮะ ทีนี้เราไปลองขุดกันเลยนะครับ นี่นะครับ double click เลยปั๊บขุดแล้วนะครับนะขุดแล้วเนี่ยครับเขาก็จะบอกเนี่ยแรม8 จิก AMD Ryzen 7 5800X ตรงนี้นะครับ แหม คุณหมีตุ่นมานอนทับขาตั้งกล้องเบียงเลย นะฮะอ่ะแป๊บหนึ่งครับอ่ะโอเคมาแล้วครับเสร็จเรียบร้อยนี่นะครับ ก็จะเริ่มขุดแล้วนะครับ10เทรดแจ้งแล้วเหมือนเดิม ทุกอย่าง นะฮะ นี่ครับ ก็พับเดียวได้แล้วนะครับได้มา1บล็อกแล้ว1บล็อกแล้วนะครับนี่ ทีนี้ไปดูตัวสรุปที่แอดทำไว้นะครับแอดทำไว้แล้วตัวสรุป เนี่ย แอดทำไว้แล้วสรุป แอดทดลองขุดไป1ชั่วโมง นะฮะ ก็ได้ตามนี้นะครับ1ชั่วโมงขุดแล้วได้มา 4,269 ซาโตชิ และแอดก็มาคำนวณถ้า1วัน24ชั่วโมงเปิดยาวรวดเลยก็จะได้ 0.00102456 เนี่ยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนหลายๆท่านก็ถามมาว่าเฮ้ยแล้ววันวันหนึ่งมาได้กี่บาทแต่ถ้าคิด1วันก็จะได้แค่2บาท45สตางค์ โอ้โหมองเหมือนว่าจะไม่คุ้มค่าไฟใช่ไหมฮะ ก็เอาไว้เป็นประเภทสะสมก็แล้วกันครับใช้ CPU ขุดมันก็จะได้น้อยอย่างเงี้ยครับ เขาจึงไม่ค่อยนิยมใช้กัน นะครับ คุณมีตุน นะเขย่าขาได้อ่ะทีนี้ก็ดูต่อนะครับถ้า30วันก็จะได้ 0.03 คราวนี้ขั้นต่ำในการถอนของเขาเนี่ยไปดูนะครับไปดูที่ นี่ครับ ขั้นต่ำของเขาเขาก็จะบอกตรงนี้ก็มีนี่ตรงนี้เขาจะบอกนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ ขั้นต่ำในการถอนก็คือ 0.025 0.025 มานี่ครับใส่ไว้นี่แล้วนะครับ กว่าจะได้เนี่ยวันละ 0.001 เนี่ยกว่าจะได้ 0.025 เนี่ยต้องใช้เวลา24 วัน24 วัน24 วันที่ถอนได้อะโอเคนะครับถือว่าไม่เร็วนะครับเนี่ยเร็วนะครับใช้ได้อยู่นะน่าสนใจนะครับเนี่ย ถึงแม้ว่ามันตอนรายได้ต่อวันมันจะไม่คุ้มแต่ว่า เราใช้งานเครื่องไปดีกว่า งานเครื่องก็ทำไปแล้วก็เอาเศษที่เหลือนะปล่อยมันขุดไปก็อย่างน้อยก็ได้ค่าขนมอะ ได้ค่าขนมหลานนะครับเนี่ย ก็ค่อยๆไปนิดๆหน่อยๆรวมๆไว้ นะครับ แล้วเอาไว้ที่ได้2 บาทเนี่ยว่าราคา LTC ณวันนี้นะครับมันอยู่ที่ราคาเหรียญละ 2,400 บาทปกติ LTC นี่เหรียญมัน 3,000 กว่านะแต่นี้เหรียญมันราคามันตกนะครับ แล้วก็24 วันเนี่ยเราขุดได้ 0.025 แล้วถอนได้เนี่ยเราจะเป็นเงิน60 บาท24 วันเป็นเงิน60 บาทแต่ถ้าเรายังไม่รีบขายเราเก็บไว้รอให้เหรียญขึ้นเนี่ยเราค่อยขายเนี่ยมันก็จะได้เยอะกว่านี้นะครับเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเรามี อันนี้คือใช้ CPU ขุดนะถ้าเรามีการ์ดจอด้วยเนี่ยมันก็จะได้เยอะกว่านี้นะครับมันก็จะคุ้ม แต่ถ้าใช้ CPU อันนี้ก็คือเอามาเทียบให้ดูว่าถ้าใช้ CPU ตัวเดียวหมายความว่าเครื่องเราเนี่ยเราใช้งานอยู่ แล้วเราก็ ในขณะที่เราใช้งานเครื่อง search เน็ตดูโน่นดูนี่ไปเนี่ยเราก็ปล่อยให้มันขุดเป็น background ไปเบื้องหลังอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ search เน็ตไป อยากดูอะไรก็ดูไปอย่างนี้ครับค้นหาไอ้โน่นไอ้นี่ไปเรื่อย นะเบื้องหลังก็ มันก็ยังขุดให้เรา นะฮะก็ดีกว่าปล่อยมันทิ้งว่างไปฟรีๆไม่ได้อะไรเลยนะครับไม่ได้อะไรเลย นะฮะ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ LTC น่าสนใจนะครับ24วันถอนได้นะถือว่า ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดนะครับ ก็โอเคครับประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับถ้าอยากลองก็ได้เลยนะครับ ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ